สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งงานกับ TOYOTA INNOVA นะครับ คันนี้ติดตั้งเป็น projector BI-VOX 9.1 Black Edition Blue Lens นะครับ มาพร้อม ballast TCX 55 วัตต์ Daylight Audi Style วงแหวน LED Beam Style ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแสงจะคมและชัดขนาดไหนครับ ไฟ on ครับ เปิดไฟ on นะครับ Daylight วิ่งเลย ไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่นะครับ วงแหวนขึ้นทำงานนะครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวเป็น step วิ่งครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูไฟเลี้ยวฝั่งนี้ครับ ไฟเลี้ยวฝั่งนี้นะครับ ชัดเจน โอเค ปิดไฟเลี้ยวครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงนะครับ เปิดไฟหน้าครับ โอเค เดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกัน ตาเอ๋สูงครับ เรียบร้อยนะครับ ความสว่างคมๆชัดๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับ ติดต่อหาเราได้ที่ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาครับผม ขอบคุณครับ